รวยไม่ได้ไง วันนี้ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนดิฉันฝากเลยนะคะ ถ้าท่านอยากร่ำรวยอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากตอบแทนคนที่ท่านรักนะคะ ถ้าท่านอยากเป็นอย่างนั้นนะคะ ให้ท่านนะถามตัวเองเลยค่ะ ว่าพร้อมที่จะลุยหรือยังพร้อมที่จะเตรียมตัวกับงานนี้แล้วหรือยัง นะคะ เพราะอะไรเพราะโลกใบนี้นะคะมันโหดร้ายอยู่แล้วค่ะ ถ้าวิธีคุณคุณไม่ผ่านคุณจะกลับไปโทษพ่อโทษแม่โทษบรรพบุรุษนะ ทำไมเราถึงเกิดมาในครอบครัวยากจนขนาดนี้ ทำไมนะเราถึงมีไม่มีมูลค่าชีวิตเลยทำไมเราถึงกระจอกได้ขนาดนี้ ทำไมพ่อแม่ฉันไม่รวยเหมือนบ้านหลังนั้นทำไมฉันไม่มีรถเหมือนบ้านหลังนั้นคุณจะโทษสิ่งแวดล้อมไปหมดเลยนะ เพราะอะไรคะ เพราะวันนี้คุณน่ะด้อย เขาเรียกว่าด้อยแนวคิดของตัวเองไม่สร้างมูลค่ากระตุ้นชีวิตตัวเองขึ้นมาค่ะ ไม่ต้องไปโทษใครในเมื่อวันนี้นั่งทับโอกาสอยู่ เก้าอี้ตัวนี้มูลค่าเท่ากันหมดจริงไหมคะ
จริง
เก้าอี้ตัวนี้มูลค่าเท่ากันนั่งในห้องที่เดียวกันวันนี้ใครจะตัดสินใจรวยเป็นเศรษฐีอยู่ที่คนคนนั้น บังคับกันไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรคะยาสีฟันผงซักฟอกครีมอาบน้ำบริษัทไม่ได้ผลิตให้ดิฉันดีที่สุด บริษัทไม่เคยลำเอียง นะคะยาสีฟันไม่ได้ผลิตให้ RCD วิมุกดาดีกว่าพี่เฟิร์ส บริษัทไม่ได้ผลิตผงซักฟอกเอ็กซ์ตร้าวอชให้วิมุกดาดีกว่าพี่เฟิร์สจริงไม่จริง
จริง
ทุกอย่างมันเท่ากันหมด ที่มันไม่เท่ากันคือเราอะลุยไม่เท่ากันทำไม่เท่ากันคิดไม่ได้เหมือนกัน ผลที่ออกมาเลยได้ต่างกัน ที่ที่ฉันบอกไงคะ วันนี้ซูเลียนเสน่ห์มันแบบล้นหลามมากเลย เป็นอาชีพเดียวที่คุณสามารถลอกได้ก๊อปปี้ได้ ทำตามเลียนแบบได้ ท่านคะเวลาเราเรียนหนังสือ เวลาเราเรียนหนังสือ ถ้าเรานั่งใกล้คนเก่งเรารู้ว่าเพื่อนเราเก่งเราอยากนั่งใกล้ไหมคะ
ยาก
แล้วเวลาครูให้สอบ เราทำยังไงคะเราอยากได้ข้อสอบมาได้คนเก่ง ใช่ไหมคะ
ลอก
ลอกใช่ไหมใช่ คุณอยากลอกครั้งที่เขาปิดไว้คุณก็พยายามเพื่อได้เพื่อได้เพื่อได้จริงไม่จริง แต่ในธุรกิจซูเลียนน่ะ เขาให้ท่านลอก แปลกไหมคะ ไม่ยอมลอก ใช่ไม่ใช่ ธุรกิจซูเลียนยอมให้ท่านลอกการบ้านลอกทุกอย่างลอกทุกแบบเพื่อท่านจะได้เป็นแชมป์เพื่อท่านจะได้นะเกรด A เกรด C แปลก ไม่ยอมลอก ความผิดไม่ได้อยู่ที่แม่ทีมนะคะ ความผิดที่ไม่ไม่ได้อยู่ที่คนที่ชวนคุณมาค่ะ เราค่ะ
ใช่
เราไม่อยากลอกการบ้านเอง
ใช่
หงายไพ่ให้แทง เปิดให้แทง ไม่แทงเลย
ใช่
ฉันเก่ง ฉันมีศักดิ์ศรี
ใช่
คนอย่างฉันนะ
ใช่
ไม่ต้องง้อใคร
ใช่
นี่ไง พอเรื่องอย่างเงี้ยคิดได้อะ
ใช่
จบมาขนาดนี้จะไม่ให้หิ้วตะกร้าสาธิต ตั้งใจเรียนมาขนาดนี้จะไม่ให้มาเป็นเซลล์ขายของ เรื่องลบๆคิดได้หมดเลย เรื่องบวกไปไม่ได้ค่ะ มันเลยทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ไง ต่อให้ดิฉันเขียนวันนี้ดีขนาดไหนก็แล้วแต่นะ ถ่ายทอดแนวคิดยังไงก็แล้วแต่นะ สุดท้ายท่านท่านยังมีกำแพงต้านหรือคำว่าต้านอยู่ ท่านไปไม่ได้ค่ะ